สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Madenz Gaming นะฮะวันนี้ก็มากับเกม Dragon's Dogma นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนอย่าลืมทำก่อนจะเริ่มเล่นกันนะครับ ก็คือ นะครับใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการซื้อเกมมีการ Pre-order ไปแล้วนะ
If you seek to restore your memories, Master, methinks a trip to Melve might be just the thing.
ครับ เพราะฉะนั้นก่อนเริ่มเล่นเกมทุก คนอย่าลืมมา รับของ Pre-order นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ย
I can guide you there if you wish.
ก็คือ อาวุธนะ
I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side.
คือ NPC เกมนี้นะครับ
In battle, I shall follow your lead and prioritize support.
มันขยันขายตัวมากเลยเนี่ย อยู่ๆก็เดินมาเสนอขายตัวเฉยเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยมี detail ให้ดูนะว่าคนนี้เก่งอะไรยังไงเป็นสายดาบ แล้วก็ค่าตัวอยู่ที่31บาทนะครับ ขยันขายตัวกันมากเลย คือผมยืนเฉยๆก็มาเดิน มาขายตัว
Right, just follow me.
กัน <laughs> นะท่านผู้ชม อ่ะ เกมนี้นะครับ ก็คือคนที่สั่ง pre-order ไปเนี่ย ซื้อ pre-order ก่อนเกมเปิดเนี่ย จะได้อาวุธนี้ นะครับ ได้อาวุธขึ้นมา ซึ่งอาวุธมันคือนี่ครับ อาวุธทอง อุ้ยอุ้ย <laughs> ในเมืองห้ามพกอาวุธนะท่านผู้ชมให้เก็บอาวุธ คือได้อาวุธทองมานะครับ อันนี้เลย คนที่ pre-order แบบธรรมดาเลยนะ จะได้อาวุธทองนี้มานะครับ ซึ่งจะทำให้ตีแรงขึ้น เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งสิ่งที่ก่อนจะเริ่มเล่นเกมนะครับ ให้ทุกคนมารับของก่อนก่อนจะไปออกเดินทางนะครับ เพราะว่าจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะสำหรับคนที่ pre-order นะครับ คนที่ซื้อเกมหลังจากนี้แล้วเนี่ยน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่ซื้อก่อน pre-order ก่อนอย่าลืมมารับด้วยเนี่ย คือก่อนหน้านะเราสงสัยกันว่ามันเป็นแค่ costume หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอาวุธเลยเนี่ย สรุปแล้วมันคืออาวุธนะครับ เนี่ยก่อนแรกสุดผมได้นี้มานะพลัง strength แค่ 98 อันนี้เป็น 122อ่ะ ซึ่งมันก็ดีในระยะเริ่มต้น แต่ต้องบอกว่าเล่นไปนานๆ end game ผมว่ายังไงก็ต้องทิ้งนะ เพราะว่ามันคงจะมีอันที่แรงแรงกว่านี้แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาก็ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นตอนเริ่มเกมนั่นเองนะครับผมตอนต้นเกม อ่ะ ส่วนคนที่ซื้อเป็น Deluxe Edition 2008 เนี่ยจะได้นี้ด้วยนะ ได้แหวนเพิ่มพลังป้องกันและเพิ่มพลังป้องกันเวท แล้วก็มีอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวผมพาไปดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาที่ไหนนะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนเล่นมาสักพักหนึ่งจนหนีค่ายกักกันการใช้แรงงานของไอ้คทาแดงต้นเกมไปแล้วเนี่ย ทุกคนจะถูกนำตัวมาส่งที่แคมป์นี้นะครับ โดยทหาร อัศวินท่านหนึ่งนะครับ พามาส่งแคมป์นี้ ก่อนจะออกจากแคมป์นี้นะครับ อย่าลืมนะ ทุกคนต้องมาแวะโรงแรมนะที่แห่งนี้นะครับ นี่คือ โรงแรมที่เขาจะให้เรานอนฟรีครั้งแรกนะครับ
Now there's a worthy prize,
แล้ว ก็
if only 'tweren't so far away.
คนนี้แหละ
I've beds to spare if you're looking for lodgings,
ให้คุยกับเขานะ เขาจะ มีบริการ
and if you'd like to change your vocation,
คลัง เก็บของ
come see me any time.
ด้วยนะครับ นอกจากการคิดเงินเรา 1,000 เพื่อการนอนบนเตียงแล้วเนี่ย มีบริการเก็บของให้เราด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมีกิลด้วยนะ อ่ะ มาดูกันการเก็บของนี่แหละนะครับ ซึ่งการเก็บของเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันในการ deposit อันนี้คือการฝากของ เพราะฉะนั้นถ้าใครเดินทางแล้วเนี่ยของหนักๆอันนี้ของผมยังกลางๆอยู่เห็นไหมนะครับ ถ้ามันเต็มเมื่อไหร่มันหนักเนี่ย น่าจะต้องเอาของมาฝากหรือไปขายนะครับผมก็คือมาฝากที่ตรงนี้ได้เลย ส่วน withdraw ก็คือการถอนของออกมานะครับ ก็คือไอ้พวกของจาก pre-order นี่แหละ จะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนการ combine ก็คือการผสมของนะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมมีเศษไม้ ผสมกับน้ำมันตะเกียงได้ธนูแบบนี้นะครับ ผสมของในนี้ได้ มา เดี๋ยวเรามาถอนของกัน ทุกคนนะครับ ถ้าใครที่ซื้อ pre-order นะครับ ให้มาเช็คตรงนี้นะครับ พ่อครับพ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นเจ้าของโรงแรม แล้วก็มาเช็คที่ withdraw นี่ เข้ามาจะเจอเลยครับของ pre-order ที่เราสั่งซื้อไว้นะครับ เขาจะแจกมาก็คือเป็นอาวุธ ใครที่ซื้อแบบธรรมดาจะได้อาวุธแน่นอน และได้ครบทุกสายด้วยนะ เนี่ยได้ดาบ ได้โล่ ได้ธนู ได้คาถา ไม่ใช่ได้แค่สายตัวเองนะ ได้ทุกสายนะครับ ผมก็คือมีดผมเก็บไปละ แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อแบบ Deluxe Edition แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ จะได้อย่างอื่นเพิ่มก็คืออย่างเช่นนี้ อันนี้เป็นหนังสือสมุดแต่งตัวก็คือเราสามารถแก้ไขหน้าตาเพิ่มเติมได้หลังจากเล่นเกมไปแล้ว สมุดเนี้ยจะใช้แก้ไขหน้าตาตัวเองได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสร้อยที่เป็นของขวัญมอบเป็นของขวัญให้ NPC ได้เพื่อผูกความสัมพันธ์กับ NPC นะครับ น่าจะดีอยู่นะ เพราะว่ามันแถมมาขนาดนี้นะ แล้วก็อื่นๆก็คือจะมีตรงนี้นะครับ ผมเก็บมาละ อื่นๆก็จะมี ตรงนี้นะครับ
Could you come over here?
ไหนวะนี่ จะมีอันนี้นะครับ ก็คือนี่เลยแคมป์นะครับ คนที่ซื้อ Deluxe Edition จะได้แคมป์เป็นแคมป์ที่เราออกไปเดินทางเราจะสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินทางเนี่ย ถ้าไปมืดๆเราต้องตั้งแคมป์พักกันก่อนนะ พักให้หายเหนื่อย เหมือนที่ผมเห็นเขาเล่นกันนะเนาะเขาก็มีตั้งแคมป์ด้วยนะ เวลามืดแล้วอะไรเงี้ยต้องพักก่อนทุกคนมาตั้งแคมป์กัน เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อแบบ Deluxe Edition เนี่ยจะได้แคมป์วันนี้มาเลยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปหานะครับ ก็น่าจะใช้ตั้งแคมป์เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ยังไงเนาะ แล้วก็นะครับ ถัดมาก็คือที่ได้อีกก็คือนี้นะครับ กุญแจเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กุญแจที่จะเปิด Go G A O L G O G O แล้วกันนะ อ่านว่า G O มั้งไม่รู้ว่า เปิดแล้วน่าจะมีอะไรอย่าง แต่ไม่รู้ว่าเปิดอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือได้กุญแจมา เปิดแล้วจะหายไปเลยนะ ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ เราก็ได้นี้ อันนี้เป็น powder ที่ให้สำหรับ pawn ตัวหลักของเราใช้นะครับ ใช้แล้วมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันบอกว่าเกี่ยวกับเสียง เป็นการไขปริศนาหรือทำอะไรสักอย่างหน่อยเดี๋ยวเราไปลองกันแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> จากคำแปลคือมันไม่ค่อยช่วยอ่ะ มันบอกว่าเป็นสิ่งลึกลับที่ให้ pawn ใช้ pawn หลักของเราใช้แล้วเนี่ย จะทำให้เกิดอะไรบางอย่างนะ เราก็จะได้นี้นะครับ smoke beacon ก็คือเหมือนประทัดไฟจุดแล้วเราจะเรียกฮาร์ปี้มา ซึ่งฮาร์ปี้เนี่ย จะมาช่วยสู้หรือว่าจะมาสู้กับเรานี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ว่าจุดเรียกฮาร์ปี้แน่นอน นะครับ เราก็ได้อันนี้ไม่รู้นี่ใช่ปะไม่ใช่มั้ง เนี่ยน่าจะได้นี้แล้วก็นี้นี้แล้วก็แคมป์นะครับ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ซื้อ pre-order นะ อย่าลืมนะครับ ก่อนออกเดินทาง นะครับ หลังจากทุกคนทำ quest เสร็จแล้วให้มาแวะ ที่โรงแรม
This ladder can take us to new heights.
นี้ นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเช็ค storage เช็คคลัง
Ah,
สินค้า
excellent find.
นะครับผมแล้วก็เก็บของมาด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยคุณจะได้อาวุธมาทำให้คุณตีแรงขึ้นแน่นอนนะครับ ก่อนไปเล่น เอาเป็นว่า part นี้วันนี้นะครับสั้นๆ เดี๋ยว part หน้าผมจะเริ่มแล้ว จะลุยต่อแล้วครับ หลังจากที่ ลบสร้างตัวใหม่ แล้วก็เก็บของอะไรเตรียมพร้อมอะไรเรียบร้อยนะ ผมพร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทุกคน มา อันนี้ทีมงานของผมนะครับ ก็คือสามสาวนะครับสามสาวมีน้องวิงวิงน้องฟุ้งฟิงของพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์นะครับ หัวแดงมาเชียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะผมไปจ้างมานะ ของเพื่อนที่เป็นไอ้ของ creator เหมือนกันแต่ว่าเวลสูงก็เสียตังค์จ้างมานะครับ ที่ดูใน part ที่แล้วได้นะครับ ในเรื่องของ pawn นะครับ ผมแนะนำไว้ว่าจ้างทหารยังไงนะครับ อ่ะ เท่านี้เราก็พร้อมลุยแล้วครับ เดี๋ยว part หน้ามาลุยกัน part นี้ก็ประมาณนี้สั้นๆ แค่มาบอกว่าอย่าลืมไปเอาของ pre-order ด้วยและเอาที่ไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าดูจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวมาเล่นพร้อมกัน ถ้ามีเทคนิคอะไรก็จะมาแนะนำกันนะครับ เดี๋ยวมาผจญภัยไปด้วยกันนะครับ
As I recall, we have another matter to attend to in this domain.
กับ ชายผู้ต้องตามหาหัวใจนั่นเอง นะกับน้องวิงวิงบ๊ายบาย
Shall we head there now?
ไว้เจอกันครับ
'Twould save us having to make the trip again.
สวัสดีครับ